ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะน้องคอปเตอร์อาเพ่นให้นนทิยาเอาไปลงมือเลขออกนะคะ50กับ89นะคะ เลขออก98นะคะ มาจริงๆนะคะสำหรับงวดนี้ได้ยินข่าวว่าบอกแล้วนะคะ บอกต่องวดนะคะ เน้นให้เลยนะคะ เลข2โตวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ทีนี้มาหาอาเพ่นเด้อพี่น้องน้องคอปเตอร์บอกเลขคลิปนี้นนทิยาเอาไปลงมือเลขออก มันจะอยู่ในคลิปเดียวกันกับเซียนแปดริ้ว เพราะว่าอาเพ่นบรรทรงให้เบิ่งทางไล่หรอให้นนทิยาเราแทนนะคะน้องคอปเตอร์บอกเลข5089แล้วก็565พี่น้องเอ้ยมันออก98นะคะเพราะว่ามือเลขออกคลิปหลายเขาจะต่อกัน อยู่ในคลิปเดียวกันสองอาจารย์นั่นสิค่ะบ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่นะคะ ผู้ใดโชคดีก็ อยากให้ค่านมน้องคอปเตอร์ก็ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์หรือจะเบอร์ไลน์น้องนุ่นน้องนุ่น เบอร์ไลน์น้องนุ่น เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์น้องนุ่น ไลน์นนทิยาจะเต็มนะคะ add ไลน์บ่ได้เต็ม 5,000คนแล้วนะคะ
แม่นค่ะ
น้องนุ่นบอกเลขทุกโตโตเบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์ศูนย์
0990571007 ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ LINE พรนภา ศรีรอดเด้อค่ะ ชื่อ LINE จะชื่อว่าพรนภา ศรีรอดค่ะ
ผู้ใดอยากซอยคานมน้องคอปเตอร์เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นจะได้มีกำลังใจบอกเพิ่นมากินนมหยังก็อะ
ให้คิว
นมไฮคิว นมกล่อง
แม่น
กินกวดว่าเพิ่นกินหลอดเลย
ยามเว้นกินหลอด
เออก็ดีแหละ
ไปโรงเรียนก็กินหลอด
อืมดีดีบ่ได้ล้างขวดนมยาก
ออกขานอกก็ไปหลอดยามคืนนั่นจังขวด
ตอนนี้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
บ่ทันมา
บ่ทันได้มาอยู่
บ่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นบอกต่องวดก็เลยมาเพิ่นว่าจั่งใดค่ะ
เพิ่นบอกต่องวดนั่นล่ะยามมื้อแลงมาอั่นสิประมาณ6 โมงกว่านี่ล่ะ ก็ว่าอาจอย 141 17
อืม
อืม
อืม อืม อืม อืม
ไปบอกหาโตเพิ่นบ่
บ่เลขสองตัวนั่นให้17เลขสามตัว 141
141 แล้วก็17
141แล้วก็17
แม่นคือเขาบอกเที่ยวก่อนนี่ล่ะ
อืม
เขาสิบอกเลขสามตัวแล้วก็มาเอาสองตัว89ต่อกันนั่นแหม
เออเออเอองวดก่อนนี่เพิ่นว่า565กับ89เนาะ
แม่น 89แม่น
ตอนที่ไล่ไปบอกที่แรก บัดมือเลขออกว่า50กับ89เลย เพิ่นเว้าต่อค่ะ
65กรัม
แปลกเนาะ คนนี้หยัง
เมื่อนั้นเขาก็บอกซ้ำนั่นล่ะบัดเนียน ยามคืนมาก็ฝันว่าได้พาเขาขึ้นไปนอนเทิงเรือน
จ้า
สองคืน
จ้า งวดนี้บ่เอ้าเลขเฮียนก็บ่แม่นตัวเดียวกันนี่บ่
แม่น
อืมฝันว่าขึ้นไปนอนบนบ้าน
แม่น ขึ้นไปนอนกอดกันอยู่เทิงเรือนสองคน
อืมโอ้ยงวดที่ผ่านมานี่มาตั้งสองรอบเขาเจ้าจัดงานกฐินอยู่นี่แม่นบ่ปิดทางอภรว่าอย่าไปไปบ่ได้ปิดทางหนูก็เลยว่าคันไปได้ก็ถ่ายบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง
แม่น เพราะว่าช่วงนั้นนั่นเขาเจ้าบ่ทันได้นั่นเขาเจ้าตั้งเต็นท์ไว้ซื่อ
ก็เลยบ่มา อืม จ้า
กางไว้ รถเก๋งเขาเจ้าก็แล่นไกลไปไกลมา
อืม
อันเพราะว่าช่วงว่างหันกัน2
อันนี้ตัดบ่
อาทิตย์ไข้เนาะบัดนี้อั่นบ่ได้ไปโรงเรียนก็แนมทางอยู่ว่าเออเพิ่นสิมาบ่น้องวดนี้มันก็เป็นจั่งซี้มันคือเว้าดู๋แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เว้าอีก
จ้า อ๋อ เมื่อคืนก็เว้าดูบ่
เมื่อคืนนี่ก็ย่า1417
อ๋อ1417
อื
อื
ม
ม ที่แรกเว้า141
141
แล้วก็ 17
แล้วก็ 17
บัดเมื่อคืนบัดว่า1417
1417อาจ้อย14ไปมาบอกย่า17
อา โอ๊ยขนแขนลุกมันก็ตรงกันกับเลขบ้านเนาะ
ตรงกันจั่งว่าตรงกันกับเลขบ้าน
อืม
อันก็ฝันว่าได้ไปนอนนำกันเทิงเรือนสองคืนไปกอดกันไว้
จ้ะ
ผู้อาเพิ่นเลยว่า อั่นเอาแม่เอานอนนำแม่โลดจ้อยบ่เอาดอกถ้ามึงบ่อุ้มออกมามึงสิบ่ได้เลขเดะก็เลยว่าจั่งซี้
จ้ะๆ
บาดนี้ยามมื้อเช้าแม่เลยว่าจ้อย แม่ฝันดีคือหยังนี่เดะซื้อแหน่ ได้10 บาท20 บาทก็ดีพอได้ค่าขนมตั่วซื้อในเว็บก็ได้ลองเสี่ยงเบิ่งก็เลยซื้อ
อืม
ถ้าแม่บ่บอกก็เลยบ่ซื้อ
อืมแสดงว่านางจอยก็บ่มักเนาะ
มักอยู่แต่ว่าบ่มีหม้องซื้อบ่มีหม้องซื้อ
89 มันเป็นเลขจ่ายครึ่ง แม่น
เขาเจ้าจ่ายบาทละอั่น160
อืม
ก็มันก็เกินครึ่งอยู่แหม
จ้ะ
05นั่นตัวละ300
อืมอือๆ
ปีอั่น89นี่มันเต็มเพราะว่าเพิ่นจ่ายเพิ่นขายแค่ร้อยเดียว
แม่นเลขจ่ายครึ่งบางหม้องก็บ่รับเลย
แม่น เพิ่นจ่าย100แต่ว่าเพิ่นจ่ายเต็มบัดนี้อั่น
อืม
ถ้าคือเหนือจากหั้นแล้ว
เกิน 100คือ
บาท ร้อยร้อยละ60 ร้อยละ 60เหนือจากร้อยละ60ลงมาก็มาร้อยละ50
อื ม จ้าบัดยามสิได้บัดมาตรงเลขอั้นเนาะอืมมันคือเป็นจั่งซี้เนาะ
แม่นจั่งใดจั่งมาเต็ง มาตรงกันคักแท้กับเลขกันเขาล่ะร่ำไรอยู่บ่เซากลางคืนมาเขาก็ร่ำไรเดะ
อืม พออยาก พออยากรีคืนแม่ว่าเนาะ
เออ บัดนี้จั่งมาโทมกับงานนั่นแหม
อืม จ้า
เลยฟ้าวออกมาขายของช่วยเขาพอมาตักน้ำเฮ็ดหยังช่วยเขานั่นแหม
จ้า
มื้อสิได้เงินเนาะ
อืม
ก็
ก็ว่าอยู่เดะว่าเบิ่งเด้อคันไปบ่ได้อย่าบอกว่าเลขอาเพียนเข้าเด้อ <laughs> ปิดทางมาสองรอบก็ปิดทางแหม
<laughs> ก็ว่าอยู่เดะ อัน
มีแต่งาน
ผู้ลูกสาวก็ว่าอยู่อั่น แม่แม่บ่แม่นดวงเราสิบ่สมกับอั่น FC แล้วบ่เอ้าจ้อยแม่ฝันว่า F อั่นนั่นมาอยู่เดะแอดมินมีสองคนใส่เสื้อขาวเบิดเดะจ้อยจั่งใดก็ดวงดีคักๆแม่ก็ว่าจั่งซี้
โอ้ขนคิงลูก อันได้เบิ่งบ่พวกหนูลงคลิปว่าออกรถป้ายแดงน่ะ
บ่ได้เบิ่งก็ยังว่ายากนำงานนั่นขายของช่วยลูกจักว่าจักมื้อ
เอาอาเหรียญคือรู้อาเหรียญคือรู้ว่ารถป้ายแดง
โอ๊ยจะไปฟังผู้ใดเว้ามาแหน่คนโสกันว่าซั่น โอ้มือเลขออกว่าโอ้ยเพิ่นว่าเลขรถ
โอ้โอ้เลขออกแล้ว
น้องอันป้ายแดง
สรุปหลังเลขออกอ๋อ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 
ก็เข้ากันกับเลขเข้าอยู่ตอนนั้นนั่น0589
เออแม่น
ตัวเดียวกันก็เลยวางซี่
ตัวเดียวกัน 0589
แต่ว่างวดนี้นี่
เพิ่นย้ำ
ถ้าแม่นเข้าให้แท้ๆนั่นติ นี่ล่ะสองคู่นี่คิดว่าเพราะว่า
เพิ่นย้ำ 1714บ่
แม่น
อืม
มื้อคืนยังไดมาบอกอีกสองตัวมาอาจ้อย14
อืม
บอกย่า17
แนวทางของน้องคอปเตอร์ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้องนนทิยาเขียนให้
สิออกอีหลีบ่มาจริงๆแกว่า
บ่
<laughs>
งวดนี้บ่
ที่เอาเมื่อคืน
แม่น
เน้น
อืม
4114
โอ
เอา
้
ว่างเป็นไข้เนี่ยนอนกินนมเป็นใดกลางคืนแม่นอนกระดิกขาแม่
เอา ใครตัวเลขออกมือเลขออกมันบ่ใช่โย
บ่
แต่เก่ามันใช่โยดิล่ะ
อันบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์
อืมอืมอืม
บ่ให้เบิ่ง
จะพัดไปโรงเรียน
ถ้าเบิ่งโทรศัพท์แล้วรุ่นคักโพด
รุ่นข้างในปานผู้ใหญ่เขาเนี่ย
จ้า
นั่งรุ่นคือผู้ใหญ่นี่แหม่
แม่นั่นเหรอเนาะ
ก็เลยบ่อยากให้เบิ่ง
คนเหมือนคล้ายๆว่าผู้เฒ่ามาเกิดเนาะความคิดหนูนะผู้ใดสิเว้าจังได๋ก็ซ่างหนูว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเกิด
นี่ล่ะอันได้ขึ้นไปนอนตั้งเงียนนำกันสองคืนแล้ว
คนมากเลข เกิด
อัน
อืม
มาเว้าเลขเป็นรถเนาะ
ต่องวดเลย ก็ยังว่าเอ้ามันสิบ่มาอยู่บ่จ้อยเฮานำเลขลาวซะเกินเด้อ
ถึงเลข
ลาวบ่ถือมื้อนึงก็
แกหลายแสนเลยที่
แม
ต้องถือมื้อนึงก็เลยว่าจั่งซี้
่
คันซ่าเอาเป็นที่แห่งที่ได้เงินคักแต่
จั่งใดมันก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้
เนาะ
เพราะว่าเห็นบ่56มันก็มาออกนำก้น
โอ้อาสิตามเลขซุมนี้สิซื้อเลขลาวก่อน
สิซื้อเลขลาวนะ
สิตาม ถ้าบ่นั้นก็ซื้อเลขไทยอีกคือเก่าพี่น้อง
แม่น สิตามจนมือฮอดมือมันออกเลขไทย
เลขน้องคอปเตอร์มันไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
ซื้อทั้งเล่าวทั้งไทย
แม่นมันมักไปจั่งซั้น
นะคะ ตัวที่เพิ่นเน้นคือ
บางเที่ยก็เขาเล่าว
แหมเลขอยู่ในนี่บ่ตรงๆเลขอยู่นี่มันมีแค่สองคู่
มีสองคู่
อันหนึ่งๆนี่บ่เน้นแม่นบ่
บ่เขาเว้าแต่ซ้ำนั่นเลย
บ่ได้เน้น
เขาสิซี้แต่ซ้ำนั่น
เขาเว้าแต่ 1 14กับ17
14 17เขียนให้เป็น71ก็ช่างเขาสิมานับจาก1พี่ก่อน17กลับขึ้นมา
อืมเขา
อันเอ้าบ่แม่น7ก่อนบ่17
แม่
เว้าสองเที่ย
งวดก่อนนี่ก็5089
แม่น
5089
เล่น อยู่หนังอยู่รอมือเลขสิออกนั่นเว้าแต่89อย่างเดียวบาดนี้มาถิ่ม
โอ้ย คือบ่โทรหาหนู
50 05เอาก็ยังว่าไล่บวกให้เน้นตัวนี้ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าผู้ย่านี่มักว่า จังไดนี่05นี่มันบ่ได้อาจสิมา
บ่แม่นคือบ่โทรหาว่า
ไปซื้อกางเกงมา บัดนี้บ่ได้กางเกงแตกกางเกงตัวละ50บาทกางเกงแตกเป้าเว้าผู้ใดฟังจอยจังได๋เลขเตอก็แตกคักๆเด้องวดนี้
อืม แม่กางเกงแตกก็ว่าเลขสิ
ได้กางเกงแตก
แม่
บ่ให้ไผเบิ่งเลยแตกอีหลีเห็นบ่
อ
จนบ่ออก 50
ื มเนาะ
แตกอีหลีเลยแหม
มันบอก 50ไปออก 89
อัน เลขในเลข3คู่นี่บ่ออกคู่ใดก็คู่หนึงจังได๋เลขมันก็แตกคักๆเด้องวดนี้ก็เลยวาจั่งซี้
ป้า
อืม
<laughs>
หนูก็ว่าเลขมันดังมันอั้นมันสิบ่ออกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่เอาไปลงมือเลขออกเลยบ่รู้ว่ามีคนเห็นบ่
เอา ซาถ้าเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นว่าอันร้อยละ 60นั่นติ
นะคะ
ไปทื่นน้ำเพิ่นแล้ว
5089
อันนี้
อยู
ยากน้ำขายของซอยลูกสาวคักหลาย
่ในคลิปเดียวกันกับเซียนแปดริ้วนะคะลงวันหวยออกเลยคลิปนี้นนทิยาบรรยายแทนเลยค่ะ
อันนี้ว่าโอ้อันซื้อเอาเนี่ย
งวดนี้
สุเทียบ่เคยบอกแม่มันดิก็โทรไปบอกแม่มันแม่ก็เลยซื้อในเว็บลองเบิ่ง
แม่เพิ่นได้บ่
ก็ได้ 20 บาท
อื
ก็ยังดีแม่นบ่กะซั่นน่ะได้บาทละ 90พุ่นแม่
ม แม่นแม่นแม่น
ยังบ่เคยซื้อเลขเลย
แม่บ่เคยซื้อเลขพ่อแม่บ่เคยซื้อเลข
อ๋อแปลกเนาะ
เขาก็ว่าอยู่แม่มีเงินบ่ถ้าบ่มีกันสิส่งเมียให้ซื้อ
ลูกชายเพิ่นละมักบอกเลข
โอ้ยบ้านเฮามันจ่ายเครื่องค่าหนึ่ง
ลูกเพิ่นมักบอกเลขแต่ว่าพ่อแม่จริงๆบ่มักซื้อมักซื้อแต่ปู่กับย่า
บ่ เล่น แม่นปู่กับย่ากับอานี่แม่นเลย
<laughs> เอาพี่น้อง เอาจอยก็มักเลขเนาะ
สุดยอดเลยแม่นตะกี้บ่มัก
อ้าวพี่น้องตามนี้เด้อค่ะตัวที่เน้นที่สุดคือ17นะคะ1714นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ
<laughs>
ไปรุ่นประเทศลาวนะคะเพราะว่าเลขน้องคอปเตอร์เนี่ยไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะขอบคุณอาเพียนหลายๆที่แบ่งปันนะคะ วันนี้ให้ FC ซื้อได้เด้อให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะบอกต่องวดนะคะ
ออกพรรษาแล้วใส่เก่งให้
เออออกพรรษาแล้วลางเที่ยให้
ตะกี้เขาพรรษาบ่